เพราะฉะนั้นจะให้หมิวยกมือไหว้หมิวไม่ยก
ตอนนี้พี่หมิวรู้สึกยังไงบ้าง
หมิวเฉยๆค่ะหมิวเฉยๆจะพูดอะไรก็พูดไปเลย แต่อย่าอย่ามาทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกแค่นั้นเอง
แต่เราเส้นเราก็
ใช่ใช่เรามีเรามีเส้นของเรา
ตั้งแต่เราเจอกันที่สอนอผมก็วางเรื่องนี้ไว้กับทางผู้ใหญ่เลย ก็ไม่ได้อยากอ่าเอามาเครียดอะไรต่อครับผมก็ถ่ายซีรีส์ให้เสร็จ แล้วก็รอดู feedback จากที่ทำงานด้วย เพราะตอนที่ถ่ายเราก็ไม่ได้ไปบิน พอเรากลับไปบินครับ สิ่งที่เราได้รับมามันคือกำลังใจจากผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนร่วมอาชีพเราทุกคนเข้าใจและให้กำลังใจทำให้ผมรู้สึกว่าเออจริง ๆ แล้วคนที่ติดตามข่าวทุกคนน่ะเขามีวิจารณวิจารณญาณพอที่จะตัดสินว่าอะไรเป็นอะไร แล้วผมก็รู้สึกว่าผมโชคดีที่มีผู้ใหญ่สนับสนุน มีพี่หมิวที่ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็มีแฟนๆที่คอย support อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าโอเควางละ วันนี้ก็เป็นวันเกิดผมด้วย พรุ่งนี้วันเกิดพี่แก๊ปเนี่ยก็ตกลงกันว่าโอเคเราปล่อยปล่อยเรื่องนี้ไป แต่ก็ก็ขอบคุณพี่หมิวนะครับ เข้าใจในเจตนาที่บอกว่ามันไม่ควรมีเกิดขึ้นอีก แล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนเนาะเราก็อยากจะสนับสนุนสังคมไปในทางที่ดี ทุกท่านมีจรรยาบรรณในการทำงานในทุกอาชีพอะไรอย่างเงี้ยครับ เราอยากให้ทุกคนแบบสร้างสังคมสังคมที่มันดีๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ support กันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังมันส่งผลกระทบให้กับเรายังไงบ้างครับแบบเสียชื่อเสียงแบบคนรอบข้างมาถามเยอะไหมแบบ
คือมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นคนธรรมดาเป็นอาชีพนักแสดงอย่างเดียวอะแค่ตอบว่าไม่ใช่เราอะมันจบนะ ก็คือจบ แต่ตอนนี้คือมันมีภาพลักษณ์บางอย่างที่เรายังทำงานอยู่ทำงานประจำแล้วอาชีพนี้หลาย
อืม
ๆ ท่านก็ทราบว่าผมรักษาภาพลักษณ์ตัวเองมาก่อนแล้ว
อืม
กับสิ่งที่ยืนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันกระทบเพราะว่ามันเป็นสายการบินอินเตอร์ด้วย ก็กังวลมากแล้วผู้ใหญ่เองอ่ะเขาก็น่ารักมากไม่เรียกมาคุยส่วนตัว แต่ถ้าเจอจังๆเขาก็จะให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็โชคดีที่ว่าเราได้อยู่ในกลุ่มสังคมที่อินเตอร์เหมือนกันเขาเข้าใจแล้วก็เปิดโอกาส
อืม
เขาแจ้งเลยว่าพนักงานทุกคนสามารถทำอาชีพที่สองได้ ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริต
อืม
ใช่ครับ ตอนแรกเครียดอย่างที่บอกคือเราไม่รู้ว่า feedback จะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราเพิ่งถ่ายซีรีส์ได้ไม่กี่คิวเองอะแล้วก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วคุณแม่เอง คุณแม่เป็นคนดูข่าวตลอด ผมก็ไม่กล้าคุย มีคนแท็กมาถามอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนแรกก็นิ่งๆก่อน เราก็คิดว่าคงไม่มีใครคิดว่าเป็นเราหรอก เพราะเราเป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นที่ออกมาพูดอะก็เพื่อที่จะบอกให้ทุกคนทราบว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลย
เพราะฉะนั้นจะให้หมิวยกมือไหว้หมิวไม่ยก
ตอนนี้พี่หมิวรู้สึกยังไงบ้าง
หมิวเฉยๆค่ะหมิวเฉยๆจะพูดอะไรก็พูดไปเลย แต่อย่าอย่ามาทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกแค่นั้นเอง
แต่เราเส้นเราก็
ใช่ใช่เรามีเรามีเส้นของเรา